ก็คือจริงๆเป็นคนที่ สนใจเกี่ยวกับสมุนไพรอยู่แล้วค่ะคือเป็นคนที่ไม่ชอบยาแผนปัจจุบันเพราะรู้สึกว่ายาแผนปัจจุบันเนี่ยมีการทำลายตับ
ครับ
อ
ทำลายไตมีผลข้างเคียง
ื ม
อืม
ค่ะแต่ว่าของแผน
ใช่ครับ
สมุนไพรเนี่ยสมัยโบราณโบราณเราไม่มีโรคร้ายแรงเรื้อรังอะไร
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะพอดี
ผม
พี่สาวเขาทำนีโอไลท์ก่อนแล้วแล้วก็เขาทำขณะเขาไม่คนพูดไม่เก่งไม่ยังเขาก็ทำได้
อืม
อ๋อ
work อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พี่เขาทานผลิตภัณฑ์แล้วแบบหน้าตาเขาสดใสขึ้น
ครับ
เออสวยขึ้
ค่ะสวยขึ้นค่ะ
นอืม
แสดงว่าดีพี่สาวทานแล้วดีใช้แล้วดีก็เลยบอกต่อ
ยา ค่ะ เรา ค่
บอก
นะครับ
ะ
ต่อ
คุณพัชนีก็เลยสนใจ
อืม
ค่ะสนใจแล้วก็มาดูแผนการตลาดก็โอเคคิดว่ามันไม่ยากค่ะการทำงานเป็นทีมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับผม
มันช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างเงี้ยค่ะใน
ครับ
เป็นครอบครัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ระบบงานค่ะ
บอก
ค่ะ
อืม
ต่อกันเรื่อยๆนะครับอีก
ค่ะ
ค่ะ
หน่อยร้านแว่นดิวิชั่นก็จะมีศูนย์ของ Neo Life อีกหนึ่งจุดนะครับคนที่ต้องการสินค้าหรือว่าจะเข้ามาอบรมก็มาที่ศูนย์ได้เลยมาที่ร้านแว่นได้เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็
อืม
ขอแสดงความยินดีด้วยกับธุรกิจใหม่นะครับเป็นอาชีพเสริมแต่รายได้อาจจะเป็นรายได้หลักก็ได้
ค่
หรืออาจจะก
นะครับ
ะ
ล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีคนใหม่เออนะ
เออนะ
<laughs> ค่ะ
คะ
ครับผมนะครับสำหรับผู้ที่สนใจการทำธุรกิจนะครับขายตรงกับบริษัท
เนี่ย สนใจค่ะ
New Life ถ้าสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ข้างล่างที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะหลังจากที่เราได้เข้าไปเยี่ยมชมงานสัมมนาของสมาชิกบริษัท Neo Life กันมาแล้วนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่
ครับผม ตลาดอินโดจีนนะครับซึ่งเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงของชาวมุกดาหารนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีทั้งตลาดบนดินแล้วก็
ใต้ดิน
ใต้ดินด้วยนะครับฝนตกก็ไม่ต้องกลัวนะครับ
อืม ใช่ค่ะเพราะว่ามีใต้ดินไว้รับรองใช่ค่ะแล้ว
ใช่ให้ช้อปปิ้งนะครับ สินค้าที่นี่เป็นไง
อุ๊ยหลากมากมายหลากหลายนะมีทั้งขนมเสื้อผ้ากระเป๋าสมุนไพร
ครับ ครับ
แปลกๆ
เยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูซะหน่อยแล้วว่าสินค้าเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ราคาถูกหรือแพงเผื่อจะเป็นไกด์ให้กับคนที่มาเที่ยวที่นี่นะครับเดี๋ยวไปเช็คราคากันดีกว่า
เยอะแยะมาก ใช่ค่ะ โอเค
เนาะโอเคไปครับ
ดีค่ะไปค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านขายสมุนไพรนะ
สมุนไพรนะคะแล้วก็จะมี
มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย
สมุนไพรแปลกๆที่
ไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วนะ
เราไม่ค่อยได้เห็นกันโดยเฉพาะ
นี่อะไรเอ่ย
นี่นะคะ
โอ้ย
เขาบอกว่าเป็นมักกะลีมักกะลี
มักกะลีผล
มักกะลีผล
อันไหนตัวผู้อันไหนตัวเมีย
เออ
ชัดเจนเลยป่ะ
ชัดเจนเลยค่ะ
<laughs> ไหนขอพี่ดูหน่อยดิ <laughs> อ๋อนี่
เนี่ยค่ะ
อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้ค่ะตัวผู้
มี
ตัวเมียค่ะ
จุจู มีจิจี <laughs> มีไหม
อะไรอย่างนี้นะคะ แก้ริดสีดวงทวารค่ะ <chuckles>
มีดอกม้ดอกไม้นะครับ ถามเท่าไหร่มะขาม มีของแบรนด์เนมด้วยนะเมื่อกี้เห็นนะมีบ้างนะแต่ถ้าข้าม มีทอยลี่มีไหมตัวล่า สวยนะ ดูดีเลย เยี่ยม สินค้าสวย
ค่ะนี่ก็เป็นทางลงตลาดใต้ดินนั่นเองนะคะ
ครับผมลงไหม
แต่วันนี้น่าเสียดาย
เพราะ
เรามาช้าตลาดปิด5 โมงเย็นนะคะ
มาช้าไปปิดแล้วนะครับ ก็ไม่ทันนะครับก็ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวเราก็เดินต่อกันทางนู้นนะครับ
ไม่ทัน ไปดูจุดอื่นกันค่ะ
ครับผม
เป็นเขาจะมาจับ ยิ้มใส่กล้องคักๆรวด
อะไรนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะจ้ะเออสวยน่ารัก
ครับ
สม
เฮ้ย แม่ถ่ายแต่ดารา
สวยสวยค่ะ ถึงแล้วค่ะ สุดแดนสยามภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ
ครับผมตรงนี้ก็เป็นสุด ดินแดนของประเทศไทยนะครับแล้วข้ามแม่น้ำไปก็เป็นประเทศลาวแล้ว
ถูกต้องค่ะ
นะครับแต่เราก็ยังอยู่ในจังหวัดมุกดาหารนี่แหละครับ
วู้ประเทศเพื่อนบ้าน
เป็นไง <laughs> เพื่อนบ้านโอเค
วู้ <laughs>
ไปเราไปจุดอื่นกันดีกว่านะ
ค่ะ
ให้น้องเขาไปหาความ
เสียตังค์แล้วนะครับ ซื้อโมบายตัวนี้มาเป็นเรือสำเภา ซานฟิลิปนะ
วิกล่องกับกล่องสวยเนาะ
100 200 บาทต่อได้150 บาทนะครับลดให้แค่50 บาท แต่สินค้า
สรุปแล้วว่าคือดาราซื้อแพงกว่าปกติเขาซื้อกัน100
มีอยู่แค่นี้ หมดแล้วนะ
เดียวเอง
ดูว่าคุณองุ่นจะซื้อหรือเปล่า
เขาลดให้20 บาท
ลำเล็ก
เมื่อกี้หนูดูเจ้าไหนอะขนมอะ ไม่ใช่เจ้านี้ใช่ไหม
นี่ขนมเต็มหมดเลยเนี่ย เหมือนมาเลเซียนะ
ใช่
120 บาทนะยังไม่ได้ต่อ มาลองต่อดูก่อนสัก100นะถ้า100ก็เอา
ค่ะภาพข้างหลังเราเนี่ยนะคะก็เป็นภาพของสะพานมิตรภาพไทยลาวนั่นเองนะคะ
ครับผม สวยงามมากเลย
ตอนนี้ ใช่ค่ะสวยงามมากแล้วก็ยาวมากด้วยนะคะ
ครับ
ก็เราได้พาเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะไปเดินเที่ยวชมตลาดอินโดจีนเรียบร้อยแล้วรวมถึงไปพาไปช้อปปิ้งนู่นนี่นั่น
ครับผม เราก็ shop ด้วย
เราก็ช็อปด้วยเต็มเลยเยอะมาก
ได้ของเยอะไหม เพียบเลยนะครับเพียบเลย
หิ้วกันไม่ไหวค่ะจนต้อง
แล้วอยู่ไหนครับของ
เอาไปวางไว้ในรถก่อนค่ะ
โอเคเก็บในรถก่อนนะครับไม่งั้นพาเที่ยวไม่ได้นะครับไม่สะดวกครับผม
ใช่ค่ะ ก็สำหรับโปรแกรมวันพรุ่งนี้เนี่ยเรามีอะไรกันบ้างคะ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปชิมอาหารอร่อยๆกับร้านที่มีชื่อนะครับของจังหวัดมุกดาหารจะพาไปที่ร้านอะไรแล้วมีเมนูอะไรที่เด็ดอร่อยที่จะแนะนำท่านผู้ชมนะครับ
ใช่
น้ำลายไหลซี
ชักจะหิวแล้วล่ะ
โอเคครับติดตามนะครับ